เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ก็จะได้รูปแบบอย่างนี้นะครับ เมื่อเรามาเปรียบเทียบกับระบบเดิมนะครับ ระบบเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็ภาพจะไม่ชัดนะครับ ส่วนหน้า HTML ที่ปรับใหม่นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นหน้าทั้งหมดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ดึงภาพขึ้นมาชัดเหมือนต้นฉบับเลยนะครับ ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ ในระบบแสดงจดหมายข่าวนะครับ ที่ได้นำเสนอไปโดยการรับข้อมูลมาจาก Google Form แล้วก็เขียน Apps Script ในการดึงข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ ที่ได้ข้อมูลมาจากฟอร์ม แล้วก็มาแสดงเป็นหน้า HTML UI สวยๆ แบบนี้นะครับ หลังจากมาใช้งานดูแล้วนะครับ มีหลายท่านแนะนำมาว่านะครับ รูปภาพในนี้นะครับ มันไม่ชัดนะครับ แล้วก็มันแสดงเป็นแนวนอนนะครับ ซึ่งเหตุผลในการเขียนรูปภาพครั้งแรกที่ไม่ชัดขึ้นมาก็เพราะว่าในการดึงรูปภาพมาแสดงนะครับ ไม่อยากให้ใช้ทรัพยากรอินเทอร์เน็ตมากนะครับ ก็เลยทำเป็นรูปขนาดย่อเอาไว้นะครับ และเมื่อทำเป็นรูปขนาดย่อเอาไว้แล้ว มันทำให้ภาพที่แสดงไม่ชัดนะครับ ดังนั้นก็เลยมีการปรับโค้ดใหม่นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ จดหมายข่าวเวอร์ชัน1นะครับ ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ช่องของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปวิดีโอนะครับ เอาไว้ที่ใต้คำอธิบายวิดีโอคลิปนี้นะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ โดยหลักการคร่าวๆก็คือนะครับ สร้าง Google Form ขึ้นมารับข้อมูลหน่วยงานรายละเอียดแล้วก็รูปภาพนะครับ รับขึ้นมา 3 อย่างนะครับ พอรับเข้ามาแล้วก็จะมาอยู่ใน Google Sheet นะครับ หากใครมี Apps Script นะครับเวอร์ชัน V1 อยู่แล้วก็สามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ โดยปรับเฉพาะไฟล์ index html นะครับ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมได้เขียนโค้ดไว้แล้วนะครับ ก็สามารถคัดลอกไปแล้วก็วางทับได้ทันทีนะครับ หรือว่าใครที่อยากแยกสคริปต์นะครับเป็นหลายเวอร์ชันก็สามารถคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มเติมแล้วก็สร้างสคริปต์ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ เมื่อสร้างสคริปต์ขึ้นมาใหม่แล้วก็เราจะเปลี่ยนกันอยู่ที่เดียวก็คือเปลี่ยนแค่ ID sheet นะครับ ก็ไปใช้ ID sheet ตัวนี้อันเดิมของเรานะครับ ส่วนไฟล์ HTML ไฟล์นี้นะครับ ให้เราวางโค้ด HTML โค้ดใหม่นี้นะครับ วางทับลงไปเลยนะครับ เมื่อวางทับลงไปแล้วก็เราก็มา deploy ใหม่นะครับสำหรับใครที่สร้างสคริปต์ขึ้นมาใหม่ก็ต้องมากดที่การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ แล้วก็กดเลือกฟันเฟืองแล้วก็เลือกเว็บแอปนะครับ แล้วก็เลือกเป็นทุกคนที่มีสิทธิ์แล้วก็เลือกการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะได้ลิงก์ที่เป็นลิงก์ exec มานะครับ เดี๋ยวผมจะนำการทดสอบไปใช้งานเพื่อมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ผมก็เลือกเป็นลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ที่ลงท้ายด้วย dev ก็จะได้รูปแบบอย่างนี้นะครับ เมื่อเรามาเปรียบเทียบกับระบบเดิมนะครับ ระบบเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็ภาพจะไม่ชัดนะครับ ส่วนหน้า HTML ที่ปรับใหม่นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นหน้าทั้งหมดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ดึงภาพขึ้นมาชัดเหมือนต้นฉบับเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ไฟล์นี้ผมก็จะวางเอาไว้ที่คำอธิบายวิดีโอสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทันได้ดู V1 แนะนำให้ไปดูนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ผมได้วางลิงก์เอาไว้ที่ใต้คำอธิบายวิดีโอแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกสภากาแฟทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณสมาชิกผู้สนับสนุนช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ